สวัสดีครับ สองสองสี่ มอเตอร์ไซค์สมุทรปราการนะครับ วันนี้มีเข้ามาใหม่คันนะครับ เป็นรถบ้านๆนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ภาษี หกเก้า ไม่ขาดต่อเอกสารครบครับ อ่า รถเป็นมือที่สองนะครับ ลำดับที่สอง อ่า รถเครื่องเดิมเงียบๆไม่ดังนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายให้เรียบร้อยนะครับ ขี่นุ่มๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc คันนี้เรียกว่า Yamaha Qbix นะครับ Qbix เป็นรูปทรงทันสมัยล้ำๆนะฮะ อ่า หลายคนก็ชอบ ผมก็ชอบนะครับ แล้วก็จุดเด่นของคันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ มีพอร์ตไว้ให้เสียบไม่ต้องไปโมนะครับ สอง เบาะยาวนะครับ เบาะยาวนั่งสบาย สาม ใต้เบาะใหญ่นะครับ มีไฟด้วยนะฮะ มีไฟเวลาเปิดใต้เบาะนะครับ อ่า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc หัวฉีดนะครับ ประหยัดน้ำมันแถมแรง อ่า เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจนะครับ เลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่สาม สามหมื่นหกนะครับ สามหมื่นหก แล้วก็ตัวนี้มี ไอ เอ่อ i stop ก็คือจอดดับนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูเสียงเครื่องกันนะครับ อ่า เงียบๆนะครับ สีโดยรวมใช้งานได้นะครับ ริ้วรอยมีบ้างนิดหน่อยนะครับ อ่า ไฟหน้าสว่างจ้านะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟท้ายปิดปกตินะครับ ข้างไม่ดัง เครื่องเงียบๆ อ่า ไฟท้ายเหลี่ยมๆ สวยๆ นะครับ โอเค สนใจก็สอบถามได้ครับ อ่า สมุทรปราการนะครับ เมกะบางนา ขอบคุณครับ